สายดีสบายดีวันนี้รถติดก็เลยว่าถ่ายวิดีโอรอท่าแล้วเนาะก็เป็นดนแล้วบันน้ขับรถเข้าในเมืองตอนแรงะนะโมนี้พอดีมาฮับลูกสายแล้วก็ครั้งแรกในหอบหลายเดือนตั้งแต่เปิดเทอมมาก็เป็นครั้งแรกที่ว่ามาฮับลูกสายเข้ามาในเมืองปกติแม่มันจะเป็นผู้มาฮับเนาะโมนี่มาฮับตกใจรถติดหลายขนาด้ลยพี่น้อง โดยเฉพาะเส้นลักของจากจากจากท่าหลวงมาถนนพนเคงว่ะหรือว่าสูสิบสามใตจะลดจะติดหลายไฟแดงหลายหอบเดี๋ยวเราย,ยัางบันเด้ผ่านวันนี้วบิหงหอบนี้จะผ่านว่ะโอ้โบผ่านซ้ำผ่านซ้ำ ู้ิว่ารถรถจะหลายคืนเนาะถึงแม้ว่าน้ำมันจะแพงแต่ว่าการเดินทางการเดินทางก็ยังมีรถแอร์ออออยูนอ่ะคนตของเว้ิจัด์น่นอะถ้าผู้ใดมาโดยเฉพาะช่วงตอนแรงสี่โมงหาหโมงนี่ถือว่ารถหลายพอสมควรเป็นช่วงที่ว่าแต่หลายคนไปรับลูกครับหลานมาแต่องเฮียนแล้วก็เลิกเวียกเลิก,เลกการมันเป็น

ฮอดสามสิบนาทีแล้วนี่ยังบออดเงินยังบออดเงินเลยกจ็จะหสามสนาทีแล้วยุตโตใ,ใส่ไปไ,ไใส่ซื้อมายนยะาิบ <c oughs> เอาไปใสซีเบ้ล้า <c oughs> ลงดิกตเนี่ยลง YouTube เบิง่ถงถนนหนทางนะค่อยลงเวียงจันทนระ์เนียแสดงรถติดแต่อยู่หน้าองค์เฮียนออกจากหน้าองค์เฮียนมารถก็เออว่างแล้วเนาะอันนี้ก็ถือว่าว่างรถคันนี้ก็ค่อยค่อย,อยเด็ดคือมีน้ำมันไหลเนี่ยไวเดบอเอออดีตเอาไปก่อนซะคันสิค่อยไปสิก็ได้ใจขอบใจ ากิอีกน้อยหนึ่งกับซีฮอตเหนินแล้วเนาะแต่ว่ากิคิดว่าพาันไฟแดงโดนราคานี้ไปกับกิบ่มีบอลรถติดหลายปันไดเลรอกาจะใช้เวลาอีกประมาณ10นาทีหรือ15นาทีนี่แลหละเพอาเนขอขอบใจด้วยถ้าผู้ใดได้มาเบ่งมาสมจังใดขอขอฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ได้ด้ขอขอบใจ